กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะฮะตัวตึงบอลเต็งครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสามธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมผมหยิบมาฝากให้แปดคู่นะครับจะมีทั้งในรายการของเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับพีไมนาฬิกาซูเปอร์ลีกจู่หัวมาที่คู่แรกของเรานะฮะในรายการของเกาโชเซเรียอานะครับเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่นะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะตามเวลาของบ้านเราจากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะฮะผลงานในบ้านถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมถ้านับแค่เกมลีกในบ้านนะครับผมพวกเขาสามารถชนะมาได้ห้าเกมติดแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดนะครับผมพวกเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเทียบภาษีกันแล้วนะฮะทั้งฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับค่อนข้างที่จะดูเอาเรื่องมากกว่านะครับยังไงคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของฟิออเรนติน่าแล้วกันครับที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองนะฮะจะเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับโคโมหลายคู่นี้นะครับผมเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเรานะครับจากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะฮะถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะพวกเขาเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เล่นในบ้านถือว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะฮะโดยห้านัดล่าสุดนะฮะที่พวกเขาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมก่อนหน้านี้นะฮะพวกเขายังเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลไปได้อีกด้วยนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างโคโมนะฮะผลงานนอกบ้านครับผมถือว่าเละเทะมากๆเลยนะครับห้านัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะถ้าเทียบภาษีกันแล้วนะครับทั้งฝั่งของอินเตอร์มิลานนะฮะค่อนข้างที่จะดูดีมีภาษีมากกว่าไปหลายเท่าตัวเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในด้านของอินเตอร์มิลานแล้วกันนะครับที่เกือบสองเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามนะครับผมกระโดดเข้ามาในรายการของพีไมลาลิก้านะครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้านะฮะเปิดบ้านเจอกับเอสโตริลในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตามเวลาของบ้านเราจากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านเบนฟิก้านะฮะผลงานถือว่ายอดเยี่ยมต่อเนื่องเลยนะครับผมโดยนัดล่าสุดในเกมลีกนะฮะพวกเขาสามารถบุกไปชนะทางด้านของนาซิอองนานมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสิบนัดจากเกมลีกนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงเก้าครั้งเลยนะครับเสมอไปได้อีกหนึ่งครั้งนะฮะส่วนผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผมนับเฉพาะแค่ในเกมลีกนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้หมดเลยนะครับทางด้านทีมอย่างเอสโตริลนะฮะนัดล่าสุดจากเกมลีกนะฮะพวกเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านของสปอร์ติ้งบราก้านะครับไปที่สองประตูต่อสองส่วนฟอร์มที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับผมหกเกมที่ผ่านมาพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแถมนั้นนี้นะฮะพวกเขาต้องไปเยือนกับทางด้านของเบนฟิก้านะครับที่ผลงานในบ้านโคตรโหดโคตรอันตรายเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบทางด้านของเบนฟิก้าที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สี่นะฮะจะยังอยู่ในรายการของพีไมลาลิก้านะครับเป็นทางด้านของวิตอเรียกิมาไลเปิดบ้านเจอกับนาซิอองนานะครับผมในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับจากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านกิมาไลนะฮะสองนัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้สองนัดรวดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะฮะพวกเขาสามารถบุกไปถล่มทางด้านของเซนต์เกาเลนในบอลถ้วยนะฮะได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแถมผลงานในบ้านนะครับถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวห้านัดล่าสุดนะฮะพวกเขาไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างนาซิอองนานะฮะผลงานสิบเกมล่าสุดจากรายการนะครับผมพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนะครับแถมผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแถมแพ้ไปอีกห้านัดรวดอีกด้วยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมผมขอตอบในด้านของกิมาไลแล้วกันครับที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้านะครับผมจะยังอยู่ในรายการของพรีเมียร์ลาลิก้านะครับเป็นทางด้านของอามาโดล่านะฮะเปิดบ้านเจอกับลีโออาร์นะครับ จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านอามาโดล่านะฮะฟอร์มช่วงหลังถือว่าแย่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมหลังจากที่พวกเขาไม่สามารถชนะใครมาได้สามนัดติดเลยนะฮะส่วนทางด้านของลีโออาร์นะฮะสามนัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับผมพวกเขาก็แพ้มาสามนัดรวดเช่นเดียวกันนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำนะฮะที่สองเมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อคู่ที่หกนะฮะกระโดดเข้ามาในรายการของซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของอิสตันบูลยูเช็คนะฮะเปิดบ้านเจอกับคาซิมบาซ่าในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ จากภาพรวมนะฮะเจ้าบ้านอิสตันบูลนะครับผมผลงานถือว่าค่อนข้างกลับมาดีแล้วนะครับหลังจากสามนัดล่าสุดนะฮะในเกมลีกพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงสองนัดเลยนะครับแถมยิงรวมไปได้ถึงเจ็ดประตูอีกด้วยนะครับและก็เสียไปเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างคาซิมปาซ่านะฮะฟอร์มก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแปดนัดนะฮะที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ให้กับใครเลยนะฮะ สามารถชนะไปได้ถึงสองครั้งแล้วก็เสมอไปอีกหกครั้งนะครับแถมหนึ่งในนั้นนะฮะพวกเขาสามารถบุกไปชนะทางด้านของเบซิกตัสไปได้อีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอรองไปทางด้านของคาซิมปาซ่านะครับที่ปอปาตะกบนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่เจ็ดนะฮะจะยังอยู่ในรายการของซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของฮาเตสปอร์เปิดบ้านเจอกับอารานาเดมิสปอร์นะฮะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านฮาเตสปอร์นะฮะผลงานถือว่าแผ่วลงเหมือนกันนะครับผมสี่นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะโดยห้านัดล่าสุดนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับส่วนทางด้านของทีมอย่างอาราน่านะฮะอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมโดยห้านัดล่าสุดจากเกมลีกนะฮะพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยถึงสี่นัดแล้วนะครับแถมเสียประตูรวมๆไปอีกสิบประตูอีกด้วยนะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบด้านของฮาเตสปอร์นะครับที่เกือบหนึ่งเมตรนะครับ เรามาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับผมจะอยู่ในรายการของพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับจะเป็นทางด้านของดันแกนนอนนะครับผมเปิดบ้านเจอกับลาน เอฟ ซี นะครับ จากภาพรวมนะครับผมเจ้าบ้านดันแกนนอนนะฮะโดยนัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับลินฟิลไปนะครับผมแต่ว่าห้านัดก่อนนั้นนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงสามครั้งเลยนะครับแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งแถมผลงานในบ้านแอบจะดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับโดยห้านัดมานี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนะฮะแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้ง ส่วนฝั่งทีมอย่างลานนะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะถือว่าแอบสวิงไปอยู่บ้างนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่สองครั้งนะฮะแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะห้านัดล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงสามครั้งเลยนะฮะแถมยิงรวมไปถึงเก้าประตูอีกด้วยนะครับแต่ถ้าเทียบภาษีกันนะฮะผมเชื่อว่าทางฝั่งของดันแกนนอนนะครับผมค่อนข้างที่จะดูดีมีภาษีมากกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอลองเป็นทางด้านของดันแกนนอนนะครับที่ครึ่งเมตรนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปประจำวันของผมนะฮะ เหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะฮะก็จะสิ้นปีแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะดูบอลกันให้สนุกทั่วหน้าครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ